มาครับ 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 แก๋งหน่อส้มใส่ไข่ป๋าสลิดครับผม หน่อส้มของแม่ยายจากลำปางนะครับ เปิ้นเอามาหื้อเนาะ ป๋าสลิดนี่ซื้อมาครับ ซื้อตางเฟซบุ๊กเนาะ เปิ้นเอามาส่งหื้อเถิงหน้าบ้านเลยนะครับ นี่ดู แก๋งเหมาะๆ กำ หน่อส้มก็เอามาต้มรอไว้ก่อนเนอะ อันนี้ผมต้มมาประมาณชั่วโมงป๋ายนะครับเนาะ ต้มเอาจ๋นมันบ่ขมบ่หืนปู้นนะครับเนาะ พริกหนุ่มนะครับ พริกสดเนาะ หอมแดง หอมเตียม จักไคร้เหียน้อย ขมิ้นครับ ซุปก้อน กะปินิดหน่อย เหมาะกับข้าวสาวน้อยนี่นะครับเนาะ <laughs> ป๋าฮ้าครับ ชูรสตามชอบ แล้วก็ผงปรุงรสครับผม ลำกว่าผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่ละครับ แตวลงไปเนาะ ขาดบ่ได้เด้อ เดี๋ยวแก๋งไปแหมสักกำครับ ใส่ไข่ป๋าเลยเนาะ ดู เหลืองเหมาะ เหลืองงามครับปี้น้องนะเฮ้ย ไข่ป๋าสลิดครับ เอาใส่ลงไปเลย ใส่หมดเลยนะฮะนี่ ดู อุ้ย กรึ๊บ ปี้น้องนะครับ อื้อหือ สุดยอด โอ้ย ไข่สุกแล้วนะครับ ผมบ่ได้ก๋นนะ ปล่อยหื้อมันสุกนี่ครับ มันจะได้บ่แหลวเนาะ อุ้ย ไข่เป๋นไข่แล้วครับผม หอมขนาดต๋อนนี้ ก่อนน้ำแก๋งจะแห้งครับผม ต้นหอมหอมป้อมนะครับ ใบก้อมก่อเนาะ ซอยใส่เลยครับ ปอละ ปอละ ปลดหม้อเลยครับนี่ ตักไปจิ้มกั๋นเต๊อะ ดู ผมตึงมักครับ มา มาครับ มาครับ จิ้มครับผม อู้ ส้มก่ำลังดีครับ ไข่ป๋ามันขนาด อื้อหือ หอมหน่อส้มครับ เหมาะ กับลูกโดดเหียหน้อยฮะ <laughs> ผ่อไข่ป๋าครับ เป๋นพวงเป๋นพวงแล้ว ส้มๆ แล้วก็ไข่ป๋ามันๆ เหมาะ ว้าว คือ สุดยอดบักเขือเทศครับผม เมนูนี้ ใส่ไข่เนาะ ใส่ไข่ป๋าครับ มันขนาด หน่อส้มหอมๆ แก๋งใส่ขมิ้นเหลืองๆ ดู ปี้น้องอ้ายเหยดู กับลูกโดดเหียหน้อยนะ เหมาะล้ำ <laughs> เผ็ด โอ้ย กิ๋นต๋อนฮ้อนๆ เหมาะ สุดยอดครับ